สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ อากาศสดชื่นนะคะ ป๊อกจะพามาดูราสเบอร์รี่ ไปเดินเล่นนะคะ ก็เลยไปเห็นราสเบอร์รี่นะคะ มีทั้งกำลังสุกแล้วก็ยังไม่สุกแบบนี้กำลังเปรี้ยวแบบกินกับน้ำพริกเกลือนะคะ อันนี้สีดำนะคะ ลูกใหญ่มากทุกคน อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ป่านะคะ เราเห็นแล้วนะ อุ้ยเหมือนสตรอเบอรี่ เราก็เลย search ดู อ๋อ สตรอเบอรี่ป่า นี่นะคะ ที่ป่า เดินเล่นออกกำลังกายไปด้วยนะคะ นี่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 ก็มีความช่วยกันเก็บ เก็บแล้วก็เอากลับไปทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ถึงกินได้เนาะ นี่ค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย อันนี้ก็คือสตรอเบอรี่ป่านะ แล้วก็ราสเบอร์รี่ป่าก็มีเยอะมาก แล้วอร่อยมากทุกคน อันนี้สตรอเบอรี่ป่านะคะ นี่ราสเบอร์รี่เยอะมากจริงๆทุกคนเดินไปตรงไหนก็เจอ เยอะจริงๆ นี่คือแบบเราเก็บแต่แบบสุกๆนะ อันนี้คือแบบพันธุ์ลูกเล็กนะ พอเราเดินออกไปข้างหน้าป่าจนตรงทางที่เราจะกลับบ้านอ่ะ มันมีลูกใหญ่อ่ะ คือแบบแล้วสีดำแล้วคืออร่อยมาก น้องฉ่ำมากเลย เนี่ยทำให้เราแบบมีกำลังใจอยากมาเดินเล่นในป่าทุกวันเลยอะไรอย่างนี้ กำลังออกดอกนะคะ แล้วก็ติดลูกเยอะมาก หุยมองไปแบบแดง เราเอากลับไปบ้านนะคะ แล้วก็ไปทำความสะอาดนะคะ ถึงกินได้เนาะ ถูกสุขอนามัยนิดนึง แต่ก็มีอยู่ มีแอบหยิบใส่ปากนิดนึงอะเนาะ กินเองอะเนาะ <laughs> แต่ก็เอาอันสูงๆกินหน่อยนะ เพราะว่า <laughs> เราก็ไม่แน่ใจว่ามีอะไรมาชิงช่องใส่หรือเปล่า แต่มันสูงนะทุกคน เราเก็บมีแต่แบบต้นสูงๆ ก็เท่าตัวเรา โอ้ฉ่ำๆเลยทุกคน สวยมากนี่นะคะ นี่ก็คือเป็นภาพที่เก็บเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนแบบฉ่ำมาก ราสเบอร์รี่ เยอรมนี แล้วก็สตรอเบอรี่ป่านะคะ สตรอเบอรี่ป่านี่ไม่อร่อยแต่สวย แต่ราสเบอร์รี่อร่อยด้วย แล้วก็ลูกสวยด้วย โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย